ข่าวดีค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น มาบอกข่าวดีสำหรับโปรร้อนๆของเดือนนี้ค่ะ เดือนพฤศจิกายนปีนี้นะคะ และมีสิทธิ์รับลุ้นทองเพียงแค่คุณซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาทใน TSW คุณสามารถรับสิทธิ์ หนึ่ง สิทธิ์เพื่อที่จะเข้าลุ้นทองมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทันทีในระบบ TSW ยิ่งมากไปกว่านั้นค่ะทุกคนค่ะ ในระบบเรามีจัด เซต small ของ TSW ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของการเข้ามาทำธุรกิจในยุคออนไลน์นี้ small เริ่มต้นแค่ สามพัน กว่าบาท คุณได้ แปด สิทธิ์ คือสิ่งนี้ค่ะ นี่คือการโปรโมชั่นจัดเซตหลายๆเซตของ small ให้กับคุณ ได้เข้ามาทำธุรกิจกับเราและคุณมีสิทธิ์ลุ้นทองตั้ง แปด สิทธิ์เลยนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าการทำธุรกิจ TSW มันง่ายมากและมันสะดวกสบาย เมื่อก่อนคุณได้บอกเพื่อนขยายทีมงานคุณได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้คุณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการบอกต่อของคุณขายส่ง คุณได้กำไรขายส่งจากระบบทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่าง หากคุณเพื่อนหรือแนะนำเพื่อน หนึ่ง คน คนที่เป็น small สามพันห้าร้อย บาท คุณจะได้ทันที เจ็ดร้อย บาท ซึ่งมัน ถูกมากๆ เป็นเงินฟรีๆจากระบบยกให้เรา แต่ถ้าหากคุณมีเพื่อนอีกแค่ สิบ คน สิบ คน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามพันห้าร้อย บาท คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้ เจ็ดพัน เลยค่ะ เพียงแค่คุณเริ่มต้นแค่ สามพันห้าร้อย บาทเข้ามาสมัครกับเรา และคุณยังมีสิทธิ์ลุ้นทองกับเราในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ด้วย เป็นโปรโมชั่นที่สุดยอดค่ะ แต่หากใครที่อยากเซตนี้ซึ่งเป็นเซตที่พี่วีชอบและใช้ดีมากๆก็คือว่านทิพย์ ล้างหน้าค่ะ แล้วก็พฤกษาทิพย์น้ำตบที่ทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสนุ่มเนียน แล้วก็รูขุมขนเนี่ยจะกระชับลง คุณมีสิทธิ์ลุ้นในเซตเซตนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งทางระบบของเรามีจัดเซตเซตนี้ไว้ให้คุณมีสิทธิ์ลุ้นตั้ง แปดสิทธิ์เลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ง่ายมากและก็ทุกคนสามารถสร้างรายได้งานและเข้ามาทำธุรกิจ TSW กับเราได้เลยค่ะ ใครสนใจทักพี่วีมาหรือพิมพ์แค่สนใจพี่วีจะติดต่อไปค่ะ